สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้จะมาเก็บอัญชัน เก็บอัญชัน ไปต้มน้ำอัญชันใส่ตะไคร้เก็บไว้ดื่มตอนช่วงบ่ายๆ ดื่มอุ่นๆก็อร่อยนะคะ บีบมะนาวลงไปช่วงอากาศเย็นๆทำใส่ตู้เย็นไว้ มันเยอะ จะเรียกว่าบ้าอัญชันเลยก็ได้ เพราะว่าพอเราอายุเริ่มมากแล้วมัน ผมมันร่วงอะค่ะ ก็เลยอ่ะถ้าอัญชันช่วยได้เราก็ต้องกินบ้าง แต่ว่าก็มีชงน้ำร้อนกินตอนเช้าด้วย ไม่ใส่น้ำตาล จะใส่มะนาว1ลูก แต่ก็ไม่ได้กินทุกวันนะคะ ก็บางอย่างถ้าเราจะกินให้มันเป็นยา เราก็ไม่ควรที่จะกินแบบเป็นประจำ มันไม่ดี ก็อาทิตย์หนึ่งก็กินสัก3วัน อันนี้ปลูกเอง ปลูกง่าย เก็บตากแห้งทุกวันค่ะ เพราะว่าไอ้ที่ตากแห้งเนี่ยเราเอาไว้ทำขนมด้วย กินทุกอย่างให้มันเป็นยา มีดอกชมจันทร์ด้วยนะคะเนี่ย ปลูกทุกอย่างเลย ขอเก็บก่อนนะคะ ได้มาแล้ว เนี่ยก็จะเอาไปทำมันนี้ค่ะ ดอกพุดก็สวยนะเนี่ย ดอกไม้ขาวปลูกไว้เก็บบูชาพระนะคะ ก็ดีกว่าที่เราจะไปตลาด อันนี้มีนางพญาอันนี้ต้นกาแฟกำลังโตเลยค่ะ ปลูกกาแฟด้วย เปราะนี้จะขึ้นให้ประมาณเกือบ10 20 ถึง 30 ดอก ดงสเลเต